เริ่มดิน คุณยายแกนี่บูฮ่าฮ่าฮ่า นี่แล้วกัน ไม่เป็นไร easy อยู่แล้วไปไปอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เออ นั่งเล่น วันนี้จะนิยายไปเต้นหน้าห้าน ไม่ใช่ นิยายไปซื้อ ว้าว อุ๊ยแอบในตู้ได้ แกยังไม่มา แกยังไม่มาแกยังไม่มา อุ้ยเป็ดตัวเลียน แกยังไม่ใส่ ฮะ เฮ้ยครีมตัดสายไฟต้องการ ต้องใจกัน ทักษะเฉยๆ คุณยายแกไม่อยู่หรือเปล่า มาพอดีเลย มาพอดีเลย ตายแน่ตายแน่ไปแกแกนี่ไม่เห็นกู ไว้ไว้ไว้ ไว้ไว้ไม่เห็นไม่เห็นไว้ไว้ อย่าวางกับดักนะจาน ท่านไงกูว่าแล้วว่าต้องวาง เข้าไปแล้ว อีแกมันเข้าไปแล้ว มันจะออกมาหรือเปล่า ออกมาหรือเปล่า อือหือ พูดซะด้วย คุณยายแกนี่คุณยายแกนี่ อะไร คุณยายสิออกมา สิได้ไปซื้อกล่องสุ่ม กล่องสุ่มไหมโอคาดี เพราะอยากได้มากเลย อยากได้อยากได้อยากได้ โอ้ ออกมาจริงด้วย ออกมาสุดด้วย เอ้ยไม่ใช่ ออกมาหรือยังเอ่ยออกมาหรือยังเอ่ย น่าสิออกไปแล้วแฮะ เฮ้ยหรือไปเป่าห้องห้องแล้วไปแล้วไปแล้ว ว้า เอ๊ะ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  ใช่ อืม วิ่งเลย แล่เลย อือ เด็กเกียนไว้ อุ้ยเขาบอกเพื่อน เสร็จโจร อะไรเนี่ย อุ้ย มันคืออีหยังอ่ะ อย่างนี้อ่ะ ก่อนนี้ไปก่อน แต่ซีรีส์ไปแล้ว มันเกลียนเลย เก็บของเทดดี้เรามันทำไมอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ละ เอาคืนแล้วครับ เอาเอาวางไว้ที่เดิมนะครับยาย ยายไปเลยครับ ยายไปเลยครับ ฟื้นจับเทดดี้แบบอีกแล้ว โอ้ยาย ถ้ายายเป็นคนแบบนี้ผมขอเป็นคนแบบนี้เด้อ เอาเฮ้ย ยาย ออกผมผมปล่อยแล้ว ออกเดี๋ยวนี้ชิว ออก ชิว ชิวชิว ก็เอาเทดดี้ให้ละไงก็ไปซิยาย
Do you want to play hide and
ไป ไม่ต้องตามหาหรอกยาย คนสลาดก็พาทำแบบนี้ ทำไมเสียงมันระทึกแปลกๆวะ ยายปล่อยผมเถอะ ขอร้อง เห็นไหมมันโยนออกมากลัวนะ ไปไป ไปยายไปเลย ไปเลยยาย ไปไป จิ้วจิ้ว มันคือ อย่างวะ
โทษอย่างนี้หน่อย เนาะ
เตีไปเลยไอ้สัส ตัวอันตราย ไม่ชนะหรอก อือหือ โอ้เชี่ยชิบหายแล้ว ลองไปแล้ว ยายหน้าตามมา ตัวของไว้ตรงนี้ ไปห้องเลย ติดไหม อือหือ เร็ววิ่ง เอาของของตรงนี้ เช็ดดิ เอาไว้สัตว์ ไม่มาดีด้วย เสียไม่วิ่งแล้วกู เสียไง ยายยา เห็นไหม ยายได้ตัดเล็บปะเนี่ยเล็บยาวจังเลย เดี๋ยววาง เดี๋ยววางไป ยายไปเลยชิว อุ้ย แล้วแล้วยายเป็นอะไร แต่ไม่รอดกลุ่มเรา ผมเก่ง แล้ว
Want to play hide and seek?
ไม่ต้องเล่นหรอก ผมไม่ชอบเล่นกับคุณยายคุณยายกลัว